เริ่มแรกเราจะมารู้จักกับบอร์ด Arduino ก่อนนะครับ Arduino เป็นบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ตระกูล เอ วี อาร์ ที่มีการพัฒนาแบบ Open Source คือมีการเปิดเผยข้อมูลทั้งด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ตัวบอร์ด Arduino ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่าย ดังนั้นจึงเหมาะสำหรับผู้เริ่มศึกษา ทั้งนี้ผู้ใช้งานสามารถดัดแปลงเพิ่มเติม พัฒนาต่อยอดทั้งตัวบอร์ดหรือโปรแกรมได้อีกด้วย ความง่ายของบอร์ด Arduino ในการต่ออุปกรณ์เสริมต่างๆ คือผู้ใช้สามารถต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์จากภายนอกแล้วเชื่อมต่อมาที่ขา ไอ โอ ของบอร์ด หรือเพื่อความสะดวกสามารถเลือกต่อกับบอร์ดเสริมที่เรียกว่า Arduino Shield มีหลายประเภทต่างๆมากมาย มาเสียบกับบอร์ด Arduino แล้วเขียนโปรแกรมพัฒนาต่อได้เลย สำหรับคลิปนี้เราเลือกใช้ Arduino Uno อาร์ สาม เป็นบอร์ด Arduino ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เนื่องจากราคาไม่แพง ส่วนใหญ่โปรเจกต์และไลบรารีต่างๆ ที่พัฒนาขึ้นมา support จะอ้างอิงกับบอร์ดนี้เป็นหลัก และข้อดีอีกอย่างคือ กรณีที่ เอ็ม ซี ยู เสีย ผู้ใช้งานสามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้ง่าย รูปแบบการเขียนโปรแกรม Arduino เขียนโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์ผ่านทางโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี แล้วส่งโค้ดผ่านสาย ยู เอส บี ไปยัง Arduino หลังจากที่เขียนโค้ดโปรแกรมเสร็จแล้ว ให้เสียบสาย ยู เอส บี ที่บอร์ดไปยังคอมพิวเตอร์
ต่อไปให้ผู้ใช้งานเลือกรุ่นบอร์ด Arduino ที่ใช้ และหมายเลข คอมพอร์ต กดปุ่ม Verify เพื่อตรวจสอบความถูกต้องและ Compile โค้ดโปรแกรม จากนั้นกดปุ่มอัปโหลดโค้ดโปรแกรมไปยังบอร์ด Arduino ผ่านสาย ยู เอส บี เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วจะแสดงข้อความแถบล่าง Done Uploading และบอร์ดจะเริ่มการทำงานตามที่เขียนไว้ทันที การเชื่อมต่อภายในของเบสบอร์ดนั้นจะแบ่งออกเป็นสองบริเวณนะครับ บริเวณที่อยู่ด้านในของเบสบอร์ด ในบริเวณกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง รูทั้งห้ารูที่อยู่ในแนวตามแถบสีเขียว จะเชื่อมต่อกัน และถือว่าเป็นจุดเดียวกัน ยกตัวอย่างเมื่อเรานำสายไฟสีแดงและสีดำมาเสียบบนบอร์ด ดังที่เห็นในภาพจะทำให้สายไฟทั้งสองเส้นนี้เชื่อมต่อกัน ถือว่าเป็นสายไฟเดียวกัน ต่อไปเป็นบริเวณส่วนภายนอก บริเวณภายในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง รูทั้งหมดในแนวยาวตามแถบสีเขียว จะเชื่อมต่อกัน และถือว่าเป็นจุดเดียวกัน ยกตัวอย่างเมื่อเรานำสายไฟสองเส้นสีน้ำเงินและสีเหลืองมาต่อกับเบสบอร์ด ตามภาพจะทำให้สายไฟสองเส้นนี้เชื่อมต่อกัน ถือว่าเป็นสายไฟเส้นเดียวกัน หลอดไฟ แอล อี ดี เป็นหลอดไฟขนาดเล็กที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้สามารถเปล่งแสงได้ โดยถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในการแสดงสัญญาณ หรือการแจ้งเตือนต่างๆ เนื่องด้วย แอล อี ดี มีข้อดีหลายๆด้าน เช่น ประหยัดพลังงาน มีขนาดเล็ก ทนทาน Arduino Uno อาร์ สาม เบสบอร์ดหรือโฟโต้บอร์ด หลอดไฟ แอล อี ดี ตัวต้านทาน สองร้อยยี่สิบ โอห์ม สายจัมเปอร์ แสดงการต่อดังภาพ ส่วนโค้ดทำให้ไฟกระพริบ หลอดไฟ อาร์ จี บี แอล อี ดี คือหลอดไฟที่สามารถผสมแม่สี คือ สีแดง สีเขียว และสีฟ้า ซึ่งเกิดจากการหักเหของแสงที่ส่วนจอตา กลายเป็นสีรุ้ง ซึ่งเป็นช่วงแสงที่เราสามารถมองเห็นได้ ระบบ อาร์ จี บี จะแสดงผลออกมาเป็นรูปแบบการรับแสงแสดงผลด้วยแสงที่เป็นแม่สีได้แก่ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน ซึ่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจอภาพ สแกนเนอร์ กล้องดิจิทัล หรือดวงตาคนเรา ล้วนแต่ได้รับและแปลผลเป็นสีต่างๆ ด้วยแสงเหล่านี้ Arduino Uno อาร์ สาม เบสบอร์ดหรือโฟโต้บอร์ด หลอดไฟ อาร์ จี บี แอล อี ดี ตัวต้านทาน สองร้อยยี่สิบ โอห์ม สายจัมเปอร์ แสดงการต่อดังภาพ ส่วนโค้ดไฟกระพริบสลับกันสามสี Button หรือปุ่มกด อุปกรณ์ที่มีหน้าสัมผัส ซึ่งสามารถเปิดปิดโดยการใช้มือควบคุมการทำงาน โดยการกด โดยสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลาย เช่น การควบคุมการเริ่มเดิน และหยุดการหมุนของมอเตอร์ Arduino Uno อาร์ สาม Breadboard หรือ Protoboard Button หรือปุ่มกด หลอดไฟ แอล อี ดี ตัวต้านทาน สองร้อยยี่สิบ โอห์ม สายจัมเปอร์ แสดงการต่อดังภาพ ส่วนโค้ด เมื่อกดไฟจะติด Motion Sensor อุปกรณ์สำหรับตรวจจับรังสีอินฟราเรดที่แผ่ออกมาจากตัวมนุษย์หรือสัตว์ผ่านอุปกรณ์รวมแสง ซึ่งจะเปลี่ยนพลังงานความร้อนจากรังสีอินฟราเรดเป็นพลังงานไฟฟ้า แม้จะมีปริมาณรังสีอินฟราเรดเพียงเล็กน้อย โดยสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานกับงานต่างๆ เช่น งานด้านการรักษาความปลอดภัย Arduino Uno อาร์ สาม Motion Sensor สายจัมเปอร์ แสดงการต่อดังภาพ เมื่อวัตถุมีการเคลื่อนไหวผ่าน จะแสดงว่า Found เมื่อไม่มีการเคลื่อนไหวผ่าน จะแสดงคำว่า Not found เซอร์โวมอเตอร์ เป็นอุปกรณ์ที่สามารถควบคุมเครื่องจักรกล หรือระบบการทำงานนั้นๆ ให้เป็นไปตามความต้องการ เช่น ควบคุมความเร็ว ควบคุมแรงบิด ควบคุมแรงตำแหน่ง โดยให้ผลลัพธ์ตามความต้องการที่มีความแม่นยำสูง Arduino Uno อาร์ สาม เซอร์โวมอเตอร์ สายจัมเปอร์ แสดงการต่อดังภาพ โค้ดทำให้เซอร์โวหมุนไปและหมุนกลับ อัลตราโซนิกเซนเซอร์ เป็นเซ็นเซอร์ที่ทำงานโดยอาศัยคลื่นความถี่สูง สองร้อยยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ ซึ่งเป็นย่านความถี่ที่มนุษย์ไม่สามารถได้ยินเสียง เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกทำงานโดยอาศัยการกระจายของคลื่นไปกระทบกับผิวของตัวกลาง โดยมีการสะท้อนกลับมาเรียกว่า เอคโค โดยช่วงเวลาการสะท้อนของคลื่นเสียงเป็นสัดส่วนโดยตรงกับระยะทางระหว่างวัตถุกับเซ็นเซอร์ Arduino Uno อาร์ สาม อัลตราโซนิกเซนเซอร์ สายจัมเปอร์ แสดงการต่อดังภาพ โค้ดวัดระยะทางความห่างจากเซ็นเซอร์กับวัตถุ มีหน่วยเป็นเซนติเมตร บัซเซอร์ คือลำโพงแม่เหล็กหรือแบบเปียโซที่มีวงจรกำเนิดความถี่อยู่ภายในตัว เมื่อป้อนแรงดันสามารถกำเนิดเสียงด้วยตัวเอง
Arduino Uno อาร์ สาม เบสบอร์ดหรือโฟโต้บอร์ด
บัซเซอร์
สายจัมเปอร์
แสดงการต่อดังภาพ ส่วนโค้ดเปิดปิดเสียงบัซเซอร์เป็นระยะ
รีเลย์โมดูล คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทำหน้าที่สลับวงจรโดยใช้แม่เหล็กไฟฟ้า Arduino Uno อาร์ สาม เบสบอร์ดหรือโฟโต้บอร์ด รีเลย์โมดูล หลอดไฟ แอล อี ดี ตัวต้านทาน สองร้อยยี่สิบ โอห์ม สายจัมเปอร์
แสดงการต่อดังภาพ
ส่วนโค้ดตั้งค่าให้ไฟติดดับทุกหนึ่งวินาที
ดี เอช ที Module เป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้วัดอุณหภูมิและความชื้น มีไลบรารีใช้งานกับ Arduino สามารถใช้วัดค่าเที่ยงตรงกว่า เอ็น ที ซี หรือ พี ที ซี เพราะเอาต์พุตออกมาในรูปแบบดิจิตอล Arduino Uno อาร์ สาม ดี เอช ที Module สายจัมเปอร์ แสดงการต่อดังภาพ โค้ดแสดงผลความชื้นและอุณหภูมิในหน้าจอแสดงผล โดยจะแสดงค่าทุกๆ ศูนย์จุดสอง วินาที โค้ดในส่วนนี้จะต้องลงไลบรารีเสริมก่อน สามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์ที่ให้ เมื่อโหลดมาแล้วให้เลือกที่ Add Zip Library แล้วเลือกไฟล์ zip ที่เราได้โหลดมา หน้าจอ แอล อี ดี ทำงานโดยอาศัยของเหลวพิเศษที่มีคุณสมบัติในการบิดแกนโพลาไรซ์ของแสง ถ้าจ่ายแรงดันไฟฟ้าเข้าไประหว่างสารเหลวนี้ โมเลกุลจะทำการบิดตัวและทำให้แสงไม่สามารถผ่านกระจกออกมา ถ้าไม่มีการจ่ายไฟฟ้า แสงจะทะลุผ่านออกมาได้ ทำให้เกิดภาพที่เรากำหนด Arduino Uno อาร์ สาม หน้าจอ แอล อี ดี สายจัมเปอร์ แสดงการต่อดังภาพ ส่วนโค้ดแสดงตัวอักษรขึ้นบน แอล ซี ดี Monitor โค้ดในส่วนนี้จะต้องลงไลบรารีเสริมก่อน สามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์ที่ให้ เมื่อโหลดมาแล้วให้เลือกที่ Add Zip Library แล้วเลือกไฟล์ zip ที่เราได้โหลดมา